พักการเมืองไว้สักครู่ แวะมาดูแมนยูตอนทุ่มครึ่งสักหน่อยเนาะ วันนี้อโมริมใช้แผน สี่สองสามหนึ่ง ซึ่งแฟนบอลบอกว่า เออ ใช้มันก็ใช้ได้นี่หว่าแผนเนี้ย ไปฝืนใช้หลังสามมาตั้งนาน แมตช์ที่แล้ว ก็แผนนี้แหละ เสมอวูฟในบ้านตัวเอง จะรั่ว ตัวหลักๆที่เจ็บก็มีบรูโน่ แม็กควาย เดลิท เมนู เมสันเมาส์ ส่วนแมสซาลาอุย เบลโม เดียโลนี้ไปเล่นแอฟริกันเนชั่นคัพ แผนก็เลมเมนเป็นโกเหมือนเดิม แบ็คขวาเป็นดาโล คู่เซนเตอร์เป็นเฮเว่นกับมาร์ติเนส เฮเว่นนี่ก็ มัน รั่วๆนะมันมันอย่างว่ามันเด็กอ่ะ มันจะให้เก่งแบบ แน่นๆ ตึงๆ เหมือนลิซ่าก็คงไม่ได้เนาะ แบ็คซ้ายเป็นลูกชอ คู่กลางเนี่ย โอ้โอกาเต้ยืนคู่กับกาเซมิโร่ ก็เป็นแบบ กลางรับทั้งคู่ แล้วก็ช้า ทั้งคู่ คาเซมิโร่ดูดีกว่านะ ก็ต้องลุ้นให้อูกาเต้เนี่ย top form เพราะถ้าแม่งเป็นฟอร์มปกติแม่งอย่างอ่อนเลย เกมลูกสามนี่ ดอกู <laughs> แมตช์แมตช์ไหนที่ดอกูมันยิงใช่ไหม ได้รับคำชื่นชมน่าดู พอแมตช์ที่แล้วที่เจอวูฟนั่งดูนะ นี่ดอกูมัน มันเล่นได้เหรอวะปีกอะมันดูมั่วๆซั่วๆนะ ส่วนเซิร์กซี่เนี่ย อันนี้ส่วนตัวชอบอยู่แล้ว แม้ว่าใครจะด่าก็ด่าไปแต่ส่วนตัวชอบ เทคนิคบอลดี สมควรเล่นเป็นหน้าต่ำนะ แต่ว่าคิดว่าน่าจะเล่นหน้าต่ำแหละ แล้วแล้วก็เอาคุณย่ามาเป็นตัวลากเลื้อย อ่าริมเส้น หน้าเป้าใช้เซตโก้ แมนยูกับลีดเนี่ยมันเป็น The Roses Derby Match นะครับ ก็ ไม่รู้ว่าทำไมก็ถึงเรียกชื่อนี้นะ แต่ว่า ทุกครั้งที่แมนยูกับลีดเจอกันเนี่ย แฟนบอลแม่งใส่กันยับตั้งแต่นอกสนาม ตามบาร์ตามร้านเหล้า ก่อนจะเข้ามาดูบอลในสนามอ่ะ แม่งซัดกันแบบกระจุยอ่ะ เพราะนั้นแมตช์เนี่ยผมคิดว่า แมนยูกับลีดอ่ะในสนามเนี่ย แม่งเตะกันพังอ่ะ ในฐานะแฟนแมนยูนะ ไม่รู้จะลุ้นอะไรเลย <laughs> จะลุ้นว่าบุกไปแพ้ลีดดีไหม หรือจะลุ้นเสมอ หรือว่า ยังไง แต่ ไปลุ้นให้บุกไปชนะลีดเนี่ยก็ ยากอยู่นะแมนยูอ่ะแมนยูแม่งชนะใครยาก เกมลุกไม่ดี เกมรับไม่ได้ มั่วไปหมดอ่ะ เป็นแฟนแมนยูนี่แม่งเหนื่อยจริงๆนะ